โอ้เมฆฝนก็มาแล้วครับผม ล้อก็ติดลมนะครับ ฝนตก รถไถดันแล้วครับไปไม่ไหวครับติดลม ดันดินโดยฟอร์ดครับ7710ตู้แอร์นะครับ ป่าคนขับแกฝีมือนะครับนี่ใจเย็นตึ๊บเลยดัน ขนาดดันทางวิ่งบ่อ แกก็ไปเรื่อยๆของแกนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกครับ เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อน ฝนก็จะตกครับ ขับสี่นะครับโอ้ขับสอง ขับสี่ ขับสี่สองเพลานั่นแหละ โอ้พูดผิดพูดถูกเนาะ ดันไปในสบายๆอยู่แล้วครับ แต่ขับแบบนิ่มๆนะครับเนี่ยขับแบบบ่เป็นตะพังง่ายนะ <laughs> ถ้าพังก็คือแบบมันสุนิสัยจริงๆแหละ ตามการสึกหรอนะครับ แต่ว่าให้แตกให้หักแบบกระชากลากดึงไม่น่าจะไม่น่าจะ อันนี้ได้เพราะว่าแกขับนิ่มมากนะครับ ดูการเหยียบของแกคือ ให้รถหยุดครับแล้วก็ทำการใส่เกียร์ถอยนะครับ ถ้าคนในรถยังไม่หยุดเราเบรกเฉือนเกียร์ดังกากแล้วนะครับ โอ้แรงจริงครับโอ้โอ้โห ไม่มีหมด เอาไปดูของสลิงก่อนนะครับ เราก็ใช้รถเกรดดึงนะครับ สลิงหลุดครับผม ไอ้เจ้าคลองมัน ขึ้นแล้วครับ อ๋อก็ดึงขึ้นแล้วนะครับ <laughs> เราถ่ายติดลืมกดเพลย์ตอนดึงนั่นนี่ ก็กี่โมงแล้วบัญชีเที่ยงแล้วสิโอ้ ยังนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับผม